ว้ายว้ายว้าย ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
อี เหม็นกลิ่นอะไรเนี่ย เธอที่นี่ที่สัมภาษณ์งานนะไม่ใช่ตลาดสด
ขอโทษค่ะ น่าจะเป็นกลิ่นผักกับกลิ่นปลาค่ะ พอดีว่าฉันไปจ่ายตลาดมา แต่ว่าที่นี่โทรเรียกมาสัมภาษณ์กระทันหันนะคะ ฉันก็เลยรีบมาเลย ขอโทษค่ะ
แบบนี้เชิญกลับบ้านไปเถอะค่ะ
เริ่มสัมภาษณ์งานได้เลยค่ะ ดูจากประวัติการทำงานที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณมีช่วงว่างงานไปนานเลยนะคะ ทำไมถึง
อุ้ย ขอโทษนะคะ ขออนุญาตรับโทรศัพท์ค่ะ ฮัลโหลค่ะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ มีมี่ไม่ยอมกินข้าวเหรอคะ งั้นแม่ลองพยายามอีกทีได้ไหมคะ คือตอนนี้หนูสัมภาษณ์งานอยู่อะค่ะ แม่อย่าเพิ่งโทรมากวนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ สายเมื่อกี้เป็นสายด่วนจริงๆอะค่ะ พอดีว่าลูกฉันเพิ่งจะสี่ขวบค่ะ ยังขาดแม่ไม่ได้เลย ตอนนี้แม่สามีเพิ่งจะมาช่วยดูแลค่ะ ยังไม่ค่อยคุ้นชินก็เลยต้องโทรมาถามอะค่ะ
ลูกแค่สี่ขวบกว่าๆเองเหรอ แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าเธอมาทำงานที่นี่เนี่ยจะโฟกัสงานได้ดีเลยเนี่ย
ได้สิคะเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยทำงานอสังหานะคะ แล้วฉันก็ได้ตำแหน่งพนักงานขายดีเด่นติดต่อกันหลายปีด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีแม่สามีมาช่วยเลี้ยงแล้วนะคะ อีกไม่นานลูกฉันก็จะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะทำงานนี้ให้เต็มที่ค่ะเต็มร้อยเลย
ใช่เหรอ
ใช่สิคะ ฉันขอโอกาสได้ไหมคะ ฉันอยากทำงานที่นี่จริงๆอะค่ะ ขอร้องเถอะค่ะ
ฉันบอกว่าไม่ดีกว่าค่ะ เชิญคุณกลับบ้านไปได้เลยค่ะ
พรุ่งนี้เชิญคุณมาเริ่มงานได้เลยนะคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงานค่ะ
ท่านประธานคะ ทำไมด่วนตัดสินใจแบบนี้ล่ะคะ อย่าไปใจร้อนสิคะ แล้วท่านประธานอ่ะ อย่าไปใจอ่อนเพียงแค่เขาเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ แบบนี้เนี่ยปัญหาอาจจะตามมาได้นะคะ
ฉันมีเหตุผลของฉันค่ะ คุณไม่สงสัยเหรอคะ ว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ยผลิตภัณฑ์แม่และเด็กของเราถึงไม่เจาะกลุ่มตลาดสักที
เดี๋ยวเรื่องนั้นดิฉันจะจัดการทีมแล้วก็เข้มงวดให้มากขึ้นนะคะ
เรื่องเข้มงวดกับทีมเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นแม่มือใหม่ ดูจากประสบการณ์ของเขาเนี่ยเขาน่าจะเหมาะกับการทำงานนี้มากที่สุดนะคะ ดูดูไปแล้วเนี่ยอนาคตเขาน่าจะเป็นหัวหน้าทีมได้เลยด้วยซ้ำอ่ะฉันเชื่อในศักยภาพของเขาค่ะ ส่วนคุณแค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอนะ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวรีบส่งให้นะคะ
พี่ไอซ์นี่เก่งมากเลยนะครับโปรเจกต์ที่พวกเราทำมากันตั้งนานเนี่ยยังไม่เสร็จเลยครับแต่พี่ไอซ์กลับทำเสร็จแค่อาทิตย์เดียวครับ
ใช่แถมช่วงเนี้ยท่านประธานก็ให้ความสนใจกับพี่มากเลยผมว่าอีกไม่นานพี่คงได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอน
โอ้โหสวีทก็พูดเกินไปไม่ขนาดนั้นหรอก
นี่ยืนทำอะไรเนี่ยไม่ไปทำการทำงานหรือไง ไอ้อะไรเนี่ย ถึงขั้นพาลูกมาทำงานด้วยแล้วเหรอ
ฉันขอโทษค่ะแต่เมื่อคืนน่ะแม่สามีฉันล้มอะค่ะต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันวันนี้เลยไม่มีใครดูแลลูกก็เลยต้องเอาลูกมาที่ทำงานนะคะแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะฉันบอกคุณเบลแล้วค่ะคุณเบลรับทราบแล้วก็โอเคแล้วค่ะ คุณเบลไม่ต้องห่วงนะคะลูกฉันไม่ดื้อไม่ซนค่ะไม่กระทบกับงานแน่นอน
มันจะไม่กระทบกับงานได้ไงที่นี่บริษัทนะไม่ใช่บ้านแล้วลูกเธอเนี่ยไม่ได้น่ารักกับทุกคนด้วย
แต่ฉันสัญญาค่ะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียวค่ะ
อย่าคิดว่าทำยอดขายได้ดีแล้วจะเลิกนะ ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่เอาแผนงานใหม่มาให้ฉันแล้วก็เตรียมตัวเก็บข้าวของแล้วก็ไสหัวออกจากที่นี่ได้เลย เพราะว่าฉันเป็นผู้จัดการฉันมีสิทธิ์ไล่เธอออกเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ นี่ หิวไหมลูก
พี่ไอซ์ครับกลับบ้านก่อนนะครับ
ครับ
แหม ทำงานจนถึงเย็น แต่คิดว่าขยันแบบนี้แล้วยอดขายจะเพิ่มขึ้นนะอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย
ฉันไม่หลงตัวเองค่ะฉันอยากทำโปรเจกต์ให้เสร็จอะค่ะจะได้ไม่มีใครมาว่าได้
ไองานของเธอเนี่ย ต่อให้พยายามแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ดีพอหรอก อย่าคิดว่าเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วทุกคนจะเห็นใจนะ แล้วที่นี่เป็นที่ทำงานไม่ใช่สถานที่รับเลี้ยงเด็ก
แม่หนูกลัว
ไม่เป็นไรนะลูกทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะคุณแบม
แล้วเด็กแบบนี้เนี่ยมีไว้ก็ถ่วงอนาคตเธอเปล่าๆจำไว้เลยนะต่อให้ทำงานเก่งแค่ไหนถ้าพกภาระมาด้วยก็ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วยหรอก
คุณแบมคะ นี่ไม่ใช่ภาระค่ะนี่ลูกฉัน
ก็แล้วแต่ละกันแต่ยังไงวันพรุ่งนี้เนี่ยแผนงานต้องเป๊ะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ยเตรียมตัวเก็บข้าวของแล้วก็พาลูกเธอเนี่ยกลับบ้านไปได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมทำงานไปถึงไหนต้องรายงานให้ฉันทราบทุกขั้นตอนด้วย
ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะมิมี่ เดี๋ยวหนูกินขนมต่อได้เลยนะลูกนะแม่ขอทำงานก่อนนะ
อ้าวคุณไอซ์ถึงเวลาเลิกงานแล้วยังไม่กลับเหรอคะ
คุณเบลพอดีว่าฉันอยากรีบทำโปรเจกต์ให้เสร็จอะค่ะจะได้ไม่เป็นภาระของเพื่อนร่วมงาน แล้วฉันก็ขอบคุณคุณเบลมากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้ฉันพาลูกมาที่นี่ได้ ตอนนี้ลูกฉันไม่ดื้อไม่ซนค่ะและฉันสัญญาว่าจะไม่ให้กระทบกับงานด้วยค่ะ
จริงด้วยค่ะน่ารักจังเลยไม่ดื้อไม่ซนจริงๆด้วย
ฮัลโหลค่ะคุณแบมเอ่อฉันส่งดับแรกไปให้แล้วนะคะช่วยช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ผ่าน
คุณแบมคะแต่ว่าคุณแบมยังไม่ได้เช็คเลยนี่คะ
ไม่ดูก็รู้ว่าไม่ผ่านเนี่ย ไปทำมาใหม่ ทำแบบนี้ท่านประธานไม่ชอบหรอก
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฉันรีบทำแล้วเดี๋ยวรีบแจ้งไปค่ะ โอ้ย ฮัลโหลค่ะคุณแบมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนเช็คให้หน่อยค่ะ
จะโทรมาทำไมเวลานี้เนี่ยเป็นเวลานอนของฉันจะโทรมาทำไมนักหนา
ก็คุณแบมบอกว่าให้ส่งให้ดูทุก process ไม่ใช่เหรอคะฉันก็ต้องส่งให้ดูสิคะ
ก็ตอนนี้ฉันจะนอนฉันไม่อยากดูจะจัดการเอง ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน
คุณแบม
แกเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย
ท่านประธานครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับมีคุณป้าที่ไหนไม่รู้ครับมาตามหาคุณไอซ์ครับเห็นบอกว่าอยากรู้จักเจ้านายของคุณไอซ์ด้วยครับ
งั้นพาฉันไปหาเขาเดี๋ยวนี้
นะครับเชิญทางนี้นะ
รู้จักไอซ์ใช่ไหมคะ แล้วรู้จักเจ้านายไอซ์ไหมคะ
เออ เออคือว่า
เออคุณรู้จักไอซ์ใช่ไหมคะ
ฉันคือเจ้านายไอซ์เองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเป็นเจ้านายไอซ์เหรอคะ ฉันจะขอบคุณคุณนะคะ
เออคุณป้าทำอะไรคะเนี่ย
ฉันอยากมาขอบคุณคุณนะคะที่คุณให้โอกาสไอซ์รับไอซ์เข้าทำงานนะคะ
คุณป้าคะ ฉันรับคุณไอซ์เข้าทำงานเนี่ย เพราะว่าเธอมีความสามารถนะคะ
ใช่ค่ะ ไอซ์เป็นคนมีความสามารถแล้วก็เป็นคนดีด้วยค่ะ แล้วก็ยังต้องดูแลลูก ดูแลฉัน แล้วก็ยังมีลูกชายฉันที่ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปฉันจะไม่ให้ลูกมารบกวนที่ทำงานนะคะ แต่ขอโอกาสให้ไอซ์นะคะ อย่าไล่ไอซ์ออกเลยนะคะ
แม่ แม่มาทำอะไรอะคะที่นี่ที่ทำงานนะคะ คุณเบลคะฉันขอโทษค่ะงั้นฉันขอลาแป๊บหนึ่งนะคะลาไปส่งแม่สามีก่อนค่ะ
ไอซ์วันนี้คุณลาได้เลยนะ ฉันอนุมัติ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
คุณป้าคะ คุณป้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไอซ์เนี่ยเขาเป็นคนมีความสามารถแล้วก็มีความพยายามมากเลยค่ะ และฉันกำลังจะประกาศกับทุกคนเลยนะคะ ว่าคุณไอซ์เนี่ยได้รับรางวัลพนักงานขายดีเด่นประจำเดือนนี้ พร้อมกับกำลังจะได้โบนัสเป็นเงินหลายหมื่นบาทเลยค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสไอซ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยลูก
ท่านประธานคะ ขอโอกาสให้ฉันแก้ตัวอีกรอบนึงนะคะ
คุณแบม แก้ตัว แก้ตัวอะไรเหรอคะคุณแบม คุณใช้ตำแหน่งผู้จัดการทำอะไรกับใครไว้บ้าง คุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอคะ คุณทั้งกดขี่ เหยียดหยาม เอาเรื่องส่วนตัวมาพาดพิงถึงลูกคนอื่น แบบนี้คุณควรทำเหรอคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ การเป็นผู้นำคนเนี่ยจะต้องยกทีมให้สูงขึ้น ไม่ใช่เหยียบทีมให้ต่ำลงแบบที่คุณทำอยู่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันขอย้ายแผนกของคุณ แล้วก็ลดตำแหน่งคุณ ให้ไปเป็นพนักงานธรรมดา แล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรที่จะอยู่บริษัทนี้ต่อไปหรือเปล่า ถ้าคุณทำไม่ได้ ทางออกบริษัทก็อยู่ตรงนั้นค่ะ
ท่านประธานคะ
พอได้แล้วค่ะ ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นแหละ ส่วนคุณไอซ์คะ คุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถนะคะ ฉันเชื่อในศักยภาพของคุณ แล้วหวังว่าอนาคตของคุณเนี่ยจะไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณเบล ขอบคุณค่ะ
<laughs>